เราจะไปกุโบร์ไปซิยาเราะห์กุโบร์ ได้ไหม การไปเยี่ยมกุโบร์มีสิ่งที่เราทำได้อยู่3อย่าง 1. ให้สลามที่กุโบร์ซึ่งท่านนบีได้สอนรูปแบบการขอดุอาการให้สลามกับกุโบร์อัสสลามุอะลัยกุมยาอะห์ลัลกุโบรอัสสลามุอะลัยกุมดารกัลมุอ์มินีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูนท่องยาวไม่ได้อัสสลามุอะลัยกุมยาอะห์ลัลกุโบรนะโอ้ชาวกุโบร์ฉันเอาความสันติจงมีแด่พวกท่านอันนี้คือ1 2ไปเพื่อไปขอดุอาให้กับเขาขอดุอาให้คนในกุโบร์และประการที่3ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า กุนตุนะไฮตุกุมอันซิยาเราะติลกุบูรอะลาฟะซูรูฮาฟะอินนะฮาตุซักกิรุกุมุลอาคิเราะห์ ฉันเคยห้ามพวกเจ้าบอกกับบรรดาซอฮาบะห์นะบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าฉันเคยห้ามพวกเจ้าไม่ให้ไปเยี่ยมกุโบร์แต่ตอนนี้เนี่ยไปเยี่ยมได้แล้วฟะอินนะฮาตุซักกิรุกุมุลอาคิเราะห์เพราะการไปเยี่ยมกุโบร์เนี่ยทำให้พวกเจ้าได้รำลึกถึงโลกอาคิเราะห์เพราะนั้นข้อที่3ก็คือไปเยี่ยมกุโบร์เพื่อเราจะได้นึกถึงโลกหน้านึกถึงโลกอาคิเราะห์เพราะอะไรฮะเพราะคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาเตรียมตัวในการถูกสอบสวนแล้วถูกสอบสวนตั้งแต่ตอนอยู่ในกุโบร์แล้วทำให้เขาได้ รู้เลยว่าเขาจะได้ไปสู่สวงสวรรค์และสู่นรกเพราะบรรดาอุลามะได้บอกว่ามันมาตะกอดกอมัดกยามะโตใครที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยกิยามะห์ของเขาได้เกิดขึ้นแล้วเพราะอะไรฮะการถูกสอบสวนเกิดขึ้นแล้วการถูกลงโทษเกิดขึ้นแล้วในหลุมฝังศพถ้าทำดีก็ได้รับการอยู่อย่างสุขสบายหลุมฝังศพถ้าทำไม่ดีก็ถูกลงโทษถูกไฟเผาเงินอยู่ในหลุมฝังศพอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอันนารุยุรดูนะอะลัยฮากุดูวะวะอาชียา วะยอมะตะกูมุสซาอะฮ์อัดคิลูอาลฟิรเอานะอัชดัลอาซาบในกุโบร์เนี่ยอัลลอฮ์ได้บอกว่าไฟเนี่ยมันได้ลุกเผาอยู่ในกุโบร์ทั้งในยามเช้าแล้วก็ในยามเย็นเพราะในวันกิยามะห์วะยอมะตะกูมุสซาอะห์เพราะในวันกิยามะห์ก็เอาวงวานของฟิรเอาน์เนี่ยไปสู่การถูกลงโทษที่มันหนักกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นในกุโบร์มีการลงโทษแล้ว แล้วในวันกิยามะห์ก็มีการลงโทษที่มันหนักขึ้นไปอีกแต่การไปเยี่ยมกูโบของผู้หญิงเนี่ยนะการเข้าไปในกูโบเนี่ยอุลามะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องการความสมเหมาะสมในการเข้าไปในกูโบหรือว่าจะไม่เข้าเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเราไปเยี่ยมกูโบเพียงแค่เราอยู่ที่รั้วเราก็ทำได้ทั้ง3อย่างเลยขอดุอาให้กับคนที่อยู่ในกูโบให้สลามกับเขาแล้วก็รำลึกถึงโลกหน้ารำลึกถึงโลกอาคิเราะห์คิดอยู่เสมอว่าถ้าหากว่าเราถูกจับลงไปอยู่ในหลุมแล้วเนี่ยเราจะรอดไหมลองสอบสวนตัวของเราเองนะดังที่ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบได้บอกว่าฮาซิบูอันฟุซะกุมกับลันตุฮาซะบูจงสอบสวนตัวของพวกเจ้าเองก่อนที่พวกเจ้าจะถูกสอบสวน